นี่คันนี้ผมเคลมโช้คนะครับโช้คอัพนะครับ คันนี้โช้คอัพเสีย นะครับโช้คอัพสองต้นเปลี่ยนใหม่งานบ่ได้ครับ พวกเจ้าเคยขี่จักรยานบ่ นะครับจักรยานแบบมันบ่มีโช้ค แน่นครับตัวนี้ ล็อก จะเป็นเดือยล็อกเดือยล็อกใหม่ๆประกบใหม่ๆล็อกใหม่ๆมันจะแน่นเป็นธรรมดา ต้องดึงหรือให้มัน โดนล็อกโดนเหลี่ยมโดนลายมันนะครับ ตัวนี้มันถึงจะไม่หัก มีวิธี รื้อของมันอยู่ครับมีวิธีรื้อวิธีแงะของมันอยู่อาจมันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันจะเป็น มันจะเป็นเหลี่ยมเป็นล็อกเป็นลายมันอยู่ เป็นเหลี่ยมเป็นล็อกเป็น นี่ครับข้างในมันจะมีหมุดอยู่ มันจะอยู่ตรงนี้นี่ครับ นี้ฝั่งหนึ่งนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ อยู่ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งนี่ครับ ถอดสองตัวแล้วก็มีอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม นะครับ หนึ่งตัวแล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวครับด้านนี้หนึ่งตัว แล้วก็ยกถอดไฟท้ายออก ถอดตัวข้างในก่อน ครับ จิ้มนะครับ ตัวเนี้ยพลาสติกนะครับเพื่อไม่ให้เป็นรอย นี้ ลองไว้ก่อน ครับลองไว้ก่อน ก็ แงะออกครับ ประมาณนี้ ลองไว้ก่อนนะครับลองไว้ก่อนซ้ายขวาเลย แล้วก็ดึง ดึง ก็ดึง ดึงดึงเห็นไหมมันจะออกประมาณนี้ครับมันออกง่ายครับ ดึง มันเห็นไหม ติดล็อกนี่อยู่นะครับดึง ออกนี้ ยกนี้นิดนึงนะครับแล้วมันจะมี ตัวล็อกสายไฟปลดก่อนครับ ปลั๊ก นี่ครับ ถ่ายคนเดียวอาจจะลำบากนิดนึง ครับ รถคันนี้นะครับ ลูกค้าระบุไม่เคยล้มไม่เคยชน และก็ไม่เคยตกหลุมแบบกระแทกแรงๆนะครับ ขี่ใช้งานไปทำงานงานโรงงานงานบริษัทปกติธรรมดา แล้วโช้คดีๆอยู่ก็ทรุดตัวลงไปยุบปึ๊กเหมือนกับรถโหลดเตี้ย แล้วมันก็ไม่ไม่เด้งไม่ขยับไม่ทำงานเลย นะครับ กดไม่ลงเลย นี่ครับ หนึ่งต้นครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ โช้คสองต้นนี้นะครับ เห็นไหม ไม่เท่ากันเลยระยะสั้นยาวไม่เท่ากันครับเห็นไหม ประมาณนี้ ต้นนี้เสียแล้วต้นนี้เสียครับ ต้นนี้เสีย ต้นนี้ใช้ได้อยู่แต่ไม่ปกติแล้วผมก็เลยเปลี่ยนคู่เลยเปลี่ยนซ้ายขวา ตัวนี้เป็นโช้คอัพใหม่ครับ โช้คอัพใหม่ นี่โช้คอัพใหม่ครับ ประกอบใส่กลับครับ ผมจะเอาจระบี แต้ม ให้เวลาเข้าไปไขน็อตแน่นบีบให้มันมีระยะฟรีหรือระยะคลายตัวให้มันห้อยตัวได้ นะครับให้มันห้อยตัวได้ เวลาโช้คมันเลื่อนยุบเลื่อนยุบให้มันเคลื่อนตัวได้ไม่ใช่เลื่อนยุบมันเลื่อนยุบอยู่ยุบมันเคลื่อนตัวไม่ได้มันก็ทำเป็นให้โช้ค โช้คยุบติดโช้คตาย ห้อยตัวได้ ผมจะนำจระบีนะครับเป็นเจลทาแต้มไว้ ทั้งบูทยางสลักแล้วก็น็อตที่ยื่นเสียบล็อกเข้าไปให้มันให้มันดิ้นตัวได้ให้มันฟรีตัวได้ แล้วก็ยึดน็อตกลับครับ เปลี่ยนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับโช้คหลังนะครับคันนี้เปลี่ยนโช้คหลังโช้คหลังตายนะครับตอนนี้มันเด้ง เด้งปกติแล้วครับ คันนี้ก็จะซ่อมอีกอาการหนึ่งครับ นี่เด้งเหมือนกันแล้วครับรถสองคันนี้ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางเพจเด็กบ้านนอกไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับในการรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ